ครับวันนี้ก็ เป็นวันปีติยินดีของ ลูกศิษย์ หรือว่าผู้ที่เคารพนับถือพระเดชพระคุณ พระธรรม วชิรคุณาธาร หรืออดีตพระเทพประสิทธิมนต์ หรืออดีต หลวงพ่อเณร เจ้าวาดวัดศรีธราราม ซึ่งปีนี้ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่พระธรรม วชิรคุณาธาร นะครับซึ่งก็เป็นที่ยินดีท่านนี้ก็เพราะว่าสอดคล้องกับผลงานที่ท่านได้ทำ หลวงพ่อได้สร้างผลงานที่เป็นประโยชน์ แก่สาธารณชน และแก่แก่คณะสงฆ์ไม่ใช่แต่คณะสงฆ์แก่สาธารณชนเนี่ยสร้างไว้เยอะมาก ในแง่ของการศึกษา ในในแง่ของสุขภาพอนามัย นะครับซึ่งวันนี้พวกเรามาในวันนี้ก็เพื่อต้องการที่จะมาถวายมุทิตาสักการะ ขอให้หลวงพ่อได้มีอายุ ชนมายุยั่งยืนนานเพื่อจะได้เป็นร่มโพร่มไทร ของปวงลูกศิษย์และของพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ